ยายาม พยายามให้มันได้เวลา ข้อยอยากรู้จักว่าข้อยฮอดไสซื่อๆมันคือเพิ่นอยู่บ่หั่นนะคลิป ผลสรุปก็คือให้บ่ได้บ่เนาะ <laughs> อันใดก็ปฏิบัติมาดีแล้วแม่นบ่ งานบ้านงานผู้กระซิบมาตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยเด้ว่า ตอน 6 โมง 6 โมง ให้ลงคลิป ก่อนสิอำลาพาจากวงการก็ให้ริมเดี๋ยวหัวเลยเนาะ บ่เชิญชวนไผดอกมันผิดกฎ ผู้เพิ่นดีผู้เพิ่นไปหาคลิปนอกบ้านพู้นแหล้ว ไปหา วิวทิวทัศน์อันสิ้นสุด ความรู้เพิ่มเติมไม่มีวันสิ้นสุด แววตาที่ขึ้นมาสอง เจ้าเว้ามีความหมายสั่นว่า ป๊าดสร้างว่าแท้ เนาะ ก็ยังว่าข้อยอยากเรียนนำหมู่เจ้าแม่นบ่ มันยังสิส่งออกได้ ว่าซั่นว่า เขาเจ้าก็แนะนำดีๆเด้แล้วก็เวลาเราลงคลิปจั่งซี้หาเวลา ให้มันลงตรงมาค่ะ บ่มีหยังหลายค่ะศักยภาพในการคุยกันเว้าฉันบ่มีหยังหลาย ผู้เพิ่นชมผู้เพิ่นย้องว่าเราเก่งเนาะ ผู้บางคนเห็นเราบ่มีค่าได ศักยภาพในการพูดยังไม่มีวิดีโอ on demand ต่อไปว่าซั่นว่า เป็นวิดีโอ on demand คันเทื่อว่าเพิ่นส่งคลิปออกได้ตัดเพราะเราอยากรู้ เฮาทำไปเพราะว่าเฮาก็อยากเบิ่งภาพสวยๆหาเบิ่งเพื่อนสวยๆก็เห็นแต่เจ๊ลำไย ผู้เดียวแต่ว่ามี3 ล้านดวงตาสามคู่เนาะ <laughs> คลิปไลฟ์สดมันสิแบ่ง บ่คือสาวญ้อสาวญ้อเว้าม่วนม่วน <laughs> ข้อยละมักสำเนียงเจ้าแหมบ่ฟังเขาเจ้าก็ปล่อยจั่งซี้นะ ทำใจแล้วคืออั่นตาเลาว่า เฮาก็เอาความจริงนี่ล่ะมาเว้า กิจวัตรประจำ เอาเพิ่นหนีเบิดล่ะ ยังแต่เจ้าผู้เดียว <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆ แม่นบ่คะคุณเขียวคะ <laughs> มีแต่แนวผิดกฎมีแต่แนวผิดกฎ กฎอัน ม่วนๆได้ไหมเนาะ จะไปเต้ยแต่โศกหลายแม่นบ่ให้ลำเพลินเด้เนาะ ทางเลดเขาบอกว่าเปิดพักหากบ่อยู่ดีมีแฮงขึ้นมาล่ะ ล้มฟุบลงไปสิมีคลิปมาเบิ่งบ่ ก็สิว่าเฮานี่ขาดช่วงขาดตอน เขาเจ้าว่าบ่ให้ไหว้ว่าซั่นบ่มักไหว้ว่าซั่นว่า วัฒนธรรมไทยคลิปใดคลิปใดก็มีแต่ไหว้ว่าซั่น <laughs> เครียด เว้าแบบบ่เครียด เพิ่นบอกว่าให้ข้อยไปไลฟ์สดอยู่พุ่นตลาดพุ่น หากบ่อยู่ดีมีแฮงขึ้นมาล่ะ ล้มฟุบลงไปสิมีคลิปมาเบิ่งบ่ ก็สิว่าเฮานี่ขาดช่วงขาดตอน 7 โมงยายจั่งได้ลง เว้นวรรคอีก9 โมงก็ลงอีก เอามาผู้เพิ่นชม ผู้เพิ่นย้องว่าเฮาเก่งเนาะ ผู้บางคนเห็นเฮาบ่มีค่าได ศักยภาพในการพูดยังไม่มี ยายเผลอเลอยายเผลอ นาทียายเลยบ่ขึ้น ที่ว่า 60,000 นาทีน่ะ ยายมั่วที่แรกเดือนแรกยายหาเอาเพื่อนบ่ได้ นาทียายไม่ได้ เพราะว่ายายทำเล่นทำหัวมา1 เดือน เพราะว่ายายบ่ได้เอาจริงเอาจังยายบ่ฮู้กฎระเบียบ พอแต่ฮู้แล้วว่าบ่ให้ไหว้กันว่าซั่นว่า <laughs> ให้เซาไหว้ว่าซั่นข้อยก็บ่ไหว้ดอก เซาแล้วข้อยสิขึ้นมาเว้าเพ่มเพ่มเพ่มจังซี่ล่ะหาไมค์ลอยไมค์ข้อยร้องเพลงโลดเจ้า เช้า เช้า1 ชั่วโมงตั้งแต่6 โมงเช้ายายก็ลง ลงบ่ทัน ตั้งกล้องนิ่งๆว่าซั่นว่า ออกมาทางอันหม่องก่อไฟดังไฟก่อน บ่เครียดบ่ซีเรียส สวัสดีค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เล่นม่วนๆไป บ่ถือความอยู่ มาด้วยความเครียดแน่อยู่เด้ เว้าด้วยความเครียดเว้าเสียงดังพร้อม อยู่หน้าต่างช่องพี่ ใกล้แล้วใกล้จะได้เวลาแล้ว กระท่อนกระแท่นไป เบิ่งหมู่แน่อัน แบตเตอรี่มันก็จะซึ <laughs> ไหว้ก็ผิดกฎ <laughs> โอ้ยอุกอัง <laughs> ยายก็พยายามทำอยู่แต่ว่ายายทำบ่เป็น ยายบ่ฮู้ว่าหน้าที่อยู่ตรงไหน ข้อมูลเชิงลึกเป็นยังไง การส่งคลิปเป็นยังไง ตามที่น้องนุ่งเพิ่นบอกมาข้อยอยากฮู้ข้อยอยากเห็น ข้อยอยากเรียนว่าข้อยสิฮอดไส ประมาณนี้ล่ะ ก่อไฟจักตอกเล่นโอ้เผลอเวลา เผลอเวลาแล้วอัน โดดขึ้นฮ้าน ปกติข้อยสิอันมักแต่งตัวงามๆนะ ประมาณนี้แหละ แล้วมื้อนี้ข้อยบ่ได้แต่งตัว คัน ไปลี้เฮ็ดอยู่ทุ่งนาก็สิไคอยู่ ไปลี้เฮ็ดอยู่ทุ่งพู้น 200 ดวงตา ในเวลานี้ มันก็ขึ้นอยู่อีหลีอะหน้าที่มันขึ้นอีหลีมันขึ้นบ่โทษใคร โทษที่ใจเราเอง <laughs> ข้อยเล่นม่วนๆแล้ว บัดเทื่อบ่เห็นข่อยกะยายก็พอประมาณนี้ล่ะมีผู้แนะนำยายมาบอกว่า6 โมงต้องลงคลิป 11 โมงอย่างน้อยวันละ3คลิป เปิดผักกั้งให้หมู่เจ้าฟังเท่านั้น <laughs> เต้ยโศกข่อยก็บ่มัก <laughs> เต้ยคำโทษ ผู้ใดน้อมองกล้องมองกล้องเข้ามานี่ จำบ่ได้เด้อจ้า ขอบคุณที่แวะมา ใน แววตา3 ล้านดวงครั้ง ไม่มากมายไม่ถึงไหนเลย บ้านเมืองเพิ่นได้2,000คลิปแล้วเจ้าของ200 <laughs> จูงแขนกันไปนี่เด้อดึงเอาแน่เด้อ บ่ตัวไผตัวมันคือว่าบ่ <laughs> โอ้ยขออนุญาต <coughs> เว้าจนแหบ <laughs> อันความหงุดหงิดความรำคาญของข้าเจ้า ข้าเจ้ามาเตือนทางแชท เศร้าซะเจ้าว่าซั่นว่า <laughs> เจ้าเว้าบ่มีความรู้ <laughs> นักข่าวใหญ่มาแล้วว่าซั่น <laughs> โดดขึ้นฮ้านเลยแต่งตัวบ่ทัน สะสมสะสมเวลา ดีจ้าว่าซั่น <laughs> ขอบพระคุณค่ะที่แวะมาหยอกหยอกหยอก เนาะ ก่อนสิอำลาวงการก็ให้รู้จัก ข้อยก็ว่ามันคนโศกเศร้าดอก ผู้ใดเครียด ผู้ใดโศก ผู้ใดเศร้า ก็นำหาครั้ง ไม่มากมายไม่ถึงไหนเลย บ้านเมืองเพิ่นได้2,000คลิปแล้วเจ้าของ200 <laughs> คลิปยาว การรับชมวิดีโอออริมานของเรานั่น คลิปยาวของเราอ่ะ มันไม่มากพออ่ะ <laughs> นักข่าวใหญ่มาแล้วว่าซั่น <laughs> โดดขึ้นฮ้านเลยแต่งตัวบ่ทัน สะสมสะสมเวลาวันสิ้นสุด ความรู้เพิ่มเติมไม่มีวันสิ้นสุด แววตาที่ขึ้นมาสอง เราโง่อยู่นะ แต่บางคนเห็นเราโง่อยู่นะ เห็นเราไม่มีค่าเลย ก็ขอขอบคุณ มื้อแลงวานนี่คือกัน เพื่อนที่นัดไว้ไม่มา มาแน่กันนิดๆหน่อยๆข่อยไปเชิญหลายคนอยู่ข่อยก็เชิญบ่เป็นดอกตอบเพื่อนได้บ่ ก็วนเวียนกันอยู่จั่งซี้ ก็ค่อนข้าง พอสมควร พยายามทำตามเวลาลองเบิ่ง ออกจากหั้นก็ 11 โมงเป็นเวลานัด <laughs> เจ้าไร้สาระ เจ้าเศร้าซะว่าซั่นว่า <laughs> นี่ละ นี่ละ กดหลายๆ โอ้ย มันแม่นบ่ เขาสินำจีบไหวบ่นี่ฮะ <laughs> บ่อยครั้ง รับชมหมู่แล้วมาปฏิบัติ มันเฮ็ดบ่ได้ เครื่องเฮาเนี่ย เครื่องเฮาเฮ็ดบ่ได้ ปฏิบัติไม่ได้ ภาคปฏิบัติไม่มี ประมาณนี้ล่ะ เหมือนเดิม มีแต่สิมาลำให้ฟัง จักก่อนแน่ยาย เพราะว่าได้ติ แม่นบ่คะ คนงาม <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เพิ่นบอกว่า ไปลามาไหว้ก็เซาไหว้เอาเด้อ <laughs>